สวัสดีครับผมระเบียบนะครับที่เราจะพูดถึงวันนี้ก็คือเราจะพูดถึงในในในชั้นเนี่ยนะครับคืออาจจะไม่ใช่ตอนนี้ทั้งหมดนะครับเพราะเราเป็นเป็นสตอนใช่ไหมครับคือปัจจุบันเนี่ยนะครับไม่ว่าเป็นคนต่างด้าวนะครับไม่มีสถานทางทะเบียนก็ดีบุคคลที่มาเที่ยวในประเทศไทยนะครับแล้วก็ได้รับบีซ่านะครับให้อยู่เกิน6เดือนขึ้นไป กฎหมายนะครับก็บังคับให้บุคคลเหล่านี้นะครับต้องมีบัตรประจําตัวไม่ใช่บัตรประจําตัวประชาชนนะเราเรียกว่าบัตรประจําตัวบุคคลซึ่งไม่มีสัญชาติไทยนะครับออกให้แก่บุคคลหลักๆเลยก็คือคนที่เข้าเมืองโดยชอบคนที่เข้าเมืองไม่ชอบและกลุ่มที่ไม่มีสถานะทางทะเบียนคือไม่รู้ที่มาที่ไปนะพิสูจนะ์สถานการเกิดไม่ได้พิสูจน์สัญชาติไม่ได้ เราจะพูดถึงบุคคล3กลุ่มที่จะต้องมีบัตรประจำตัวถามว่าการที่จะขอมีบัตรประจำตัวได้ต้องมีชื่อในทะเบียนบ้านต้องมีทะเบียนประวัติเพราะฉะนั้นกฎหมายที่มันจะเชื่อมโยงมันจะมีอยู่3ฉบับนะครับนั่นท่านจำไม่ดีเนาะหนึ่งก็คือกฎกระทรวงกำหนดให้คนซึ่งไม่มีสัญชาติไทยเนี่ยปฏิบัติเกี่ยวกับการทะเบียนรัษดร2,512 ท่านเสร์ชกดก,กระทรวงฉบับนี้ดูเลยกฎกระทรวงฉบับนี้กําหนดให้คนซึ่งไม่มีสัญชาติไทยนะปฏิบัติเกี่ยวกับทะเบียนราษฎรคนต่างด้าวมีใบเมื่อได้รับอนุญาตให้อยู่แล้วจะต้องมาเพิ่มชื่อในทะเบียนบ้านทร1สภายในกี่วันฝรั่งซึ่งมีวีซ่าประทับตราให้อยู่เกิน6เดือนท่านจะต้องขอมีชื่อในทะเบียนบ้านภายในกี่วัน กฎกระทรวงกําหนดให้คนต่างด้าวซึ่งไม่มีสัญชาติไทยปฏิบัติเกี่ยวกับทะเบียนราษฎร2,512ได้เขียนกําหนดไว้ระฉะนฉบับแรกเลยที่เราจะเป็นสารตั้งต้นก็คือกฎกระทรวงที่เรียกว,ว่ากฎกระทรวงฝังอีกครั้งคือกฎกระทรวงกําหนดให้คนซึ่งไม่มีสัญชาติไทยปฏิบัติเกี่ยวกับการทะเบียนราษฎรอันนี้คือกลุ่มแรกที่มาแบบใสๆกลุ่มที่2 คือกลุ่มที่ไม่มีอะไรเลยพิสูจน์สถานะการเกิดไม่ได้พิสูจน์ที่มาที่ไปพิสูจน์พ่อแม่ก็ไม่ได้จะมีชื่อในทะเบียนบ้านก็ไม่ได้ใช่ไหมครับบุคคลนี้ก็ต้องมีทะเบียนประวัตินะครับบุคคลนี้จะต้องมีทะเบียนประวัติก่อนถึงจะไปทําบัตรประจําตัวได้นะครับกลุ่มนี้จะต้องเข้ารับเบียบสํานักทะเบียนกลางว่าด้วยการจัดทําทะเบียนประวัติ ให้กับบุคคลที่ไม่มีสถานะทางทะเบียน2,562นะครับผมขออนุญาตอ่านชื่อเต็มๆนะนะครับเพื่อไม่ให้มันเกิดข้อผิดพลาดเดี๋ยวใครไปเซิร์ชนะครับท่านก็จะได้เซิร์ชในถ้อยคำที่มันถูกต้องนะครับเราเรียกว่าครับระเบียบสำนักทะเบียนกลางว่าด้วยการจัดทำทะเบียนประวัติ สำหรับบุคคลที่ไม่มีสถานะทางทะเบียน2,562อะตอนนี้นึกให้ออกนะครับว่าภาพของบุคคลที่จะมาทำบัตรประจำตัวเนี่ยตอนนี้มีอยู่2ฝั่งฝั่งแรกคือกลุ่มใสๆนะครับที่เป็นกลุ่มมาโดยมีเอกสารนะครับมาโดยมีเอกสารนะครับดูเอกสารเป็นหลัก แต่วิธีการมาอาจจะชอบหรือไม่ชอบก็ว่ากันไปแต่มาแล้วก็เจอเอกสารอาจจะถือพาส,สปอร์ตวิ่งข้ามไ่น้ำโขงมาว่ายน้ำข้ามมานะครับหรืออาจจะ,ะได้รับอนุญาตก่อนผันชั่วคราวนะครับให้อยู่หรือกลุ่มที่มาโดยชอบคือมีการประทับดวงตรานะครับให้อยู่เกินหกเดือนกลุ่มแรกจะต้องจัดทำทะเบียนนะครับเข้าสู่ทะเบียนบ้านตามกฎกระทรวง ว่าด้วยการปฏิบัติด้านการทะเบียรบนราษฎรของคนซึ่งไม่มีสัญชาติไทย2512อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่อยู่ๆก็มาผุดอยู่ในประเทศไทยไม่มีที่มาที่ไปไม่มีร่างเงากลุ่มนี้ไม่มีสถานะพิสูจน์อะไรไม่ได้เลยเราก็ต้องรองรับนะครับเพราะเข้ามาปรากฏกายอยู่ในรัฐเราแล้ววิธีการที่จะรองรับ ก็ต้องมีทะเบียนประวัติให้เขาไปจัดทําทะเบียนประวัติเมื่อจัดทําทะเบียนประวัติตามระเบียบสํานักทะเบียนกลางว่าด้วยการจัดทําทะเบียนประวัติ 2. อ1 2แล้วเนี่ยก็เอาคนทั้งสองกลุ่มเนี่ยนะครับเข้ามาสู่ระเบียบอีกฉบับหนึ่งนะครับท่านฟังให้ดีระเบียบนี้นะครับเราเรียกว่ารับเบียบสํานักทะเบียนกลางว่าด้วยการจัดทําบัตรประจําตัวนะไม่ใช่บัตรประจําตัวประชาชนนะ บัตรประจำตัวคนซึ่งไม่มีสัญชาติไทย2,512เพราะฉะนั้นกฎหมายกฎกระทรวงและระเบียบ3ฉบับที่เราพูดถึงเนี่ยนะครับเกิดขึ้นในปี2,512หมดเลยนะท่านอาจจะงงนิดหน่อยไม่เป็นไรเรามาดูบัตรกันดีกว่านะครับแล้วค่อยย้อนไปดูกฎกระทรวงนะครับเรามาดูวันนี้เรามาดูเรื่องบัตรกันก่อนว่า ไอ,อ้กลุ่มพวกนี้ต่างด้าวมีใบต่างด้าวเข้าเมืองโดยไม่ชอบต่างด้าวเข้าเมืองโดยชอบต่างด้าวที่อนุญาตให้อยู่พิเศษนะครับสี่ห้ากลุ่มพวกนี้บัตรประจําตัวของเขามีรูปร่างหน้าตาย,ยัางไงใครเป็นคนออกบัตรอายุบัตรเท่าไหร่อยู่เท่าไหร่ถึงต้องมีบัตรนะฮะนะฮะนี่ครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ เอาละเราไปที่หน้าจอของเราขออนุญาตเปลี่ยนนิดหนึ่งขึ้นไหมอ่ขึ้นพอดีนี่นะครับอันนี้คือรูปร่างหน้าตาของอ่าอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้บัตรบุคคลไม่มีสานะทางทะเบียนนะ เรามาดูระเบียบเลยดีกว่านี่ครับนี่คือระเบียบสำนักทะเบียนกลางว่าด้วยการจะทำบัตรประจำตัวคนซึ่งไม่มีสัญชาติไทยนะครับซึ่งมาจากกฎกระทรวงนะครับว่าด้วยการให้คนไม่มีสัญชาติไทยเนี่ยปฏิบัติตามทะเบียนราษฎรและมาจากระเบียบเขียนชัดๆอีกทีหนึง่งนะมันมาจากระเบียบ2ตัวนะก็คือระเบียบ สำนักทะเบียนกลางว่าด้วยการจัดทำทะเบียนประวัตินะระเบียบการจัดทําทะเบียนประวัติผมเขียนย่อๆอย่างนี้เนาะเดี๋ยวท่านฟังไม่ทันท่านก็ดูที่หน้าจอก็ได้เมื่อกี้ผมให้เห็นภาพไปแล้วนะครับซึ่ง2ตัวนี้มาพร้อมกันนะครับตัวนี้ด้วยรวมเป็น3ตัว ร้อมกันในปี2องพรเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสำคัญนะครับอันนี้เป็นหลักสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานที่คนเกิดขึ้นมาในรัฐใดรัฐหนึ่งแล้วรัฐจะต้องรองรับความมีตัวตนของเขารองรับความมีตัวตนนะครับไม่ได้รองรับสัญชาตินะเรื่องสัญชาติเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่อย่างน้อยเนี่ยจะต้องให้เขาได้มีที่ยืนว่าฉันเนี่ยยืนอยู่ในรัฐไทยแล้วรัฐไทยต้องทาด็อกิวเมนต์ให้ต่อไปเนี่ยเขาจะไปขอสัญชาติหรือไปอยู่ประเทศที่3อะไรก็แล้วแต่เขา แต่ว่าเราต้องรองรับนะครับรองรับการมีตัวตนอยู่ของบุคคลเหล่านี้ถามว่าบุคคลเหล่านี้นะครับคือบุคคลประเภทไหนบ้างนะครับถ้าท่านไปดูนะครับมันก็จะอยู่ในมาตราพวกนี้นะครับในพรบการแต่งตัรัศดร8ทับ2นะครับ19ทับ2 38ทับ1 38ทับ2 38ทับ3ซึ่ง38ทับ1ทับ2ทับ3ก็เป็นบุคคลแต่ละประเภทแต่ละจําพวก นะครับใครที่ดูกฎหมายการทะเบียนรักฎรแล้วไม่เจอ3 8มสทับหนึ่งสทับสองสทับสามเนี่ยอันเป็นที่มาของทอรสามสนะครับแสดงว่าท่านยังดูระเบียบตัวเก่าคือดูพรบรตัวเก่าท่านต้องเอาพอรบรใหม่ขึ้นมานะครับมันต้องมีตัวพวกนี้อยู่นะนะครับนะครับเราก็าแก้ไขเพิ่มเติม,ตมฉบับที่3ามมาละนะครับอ่านะครับระเบียบนี้เราเรียกว่าระเบียบอะไรท่านก็ทราบแล้วนะครับ คนซึ่งจะได้มีบัตรประจำตัวคนซึ่งไม่มีสัญชาติไทยจะเป็นกลุ่มไหนบ้างกลุ่มแรกเลยนะครับคือกลุ่มคนต่างด้าวที่ได้รับอนุญาตให้มีถิ่นที่อยู่ถิ่นใต้ตรงคำว่าถิ่นที่อยู่คือมีใบถิ่นนะครับต้องมีใบถิ่นใบถิ่นก็คือหนังสือสําคัญนะครับคล้ายๆกับพาสปอร์ตนะฮะก็เรียกว่าตมสิอ 11, หรือตมอ14ผมไม่แน่ใจนะฮะ เป็นเล่มสีน้ําตาลเหมือนกันนะครับบุคคลซึ่งมีใบถิ่นเนี่ยนะครับก็สามารถจะมีชื่อในทะเบียนบ้านทร1สิได้เช่นกันเช่นเดียวกับคนไทยนะครับับตรประจําตัวหลักแรกก็ขึ้นด้วยเลข8นะฮะอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่เป็นต่างด้าวเข้าเมืองโดยชอบเหมือนกันนะครับแต่เข้ามาชั่วคราวนะค,คือเข้ามาด้วยการประทับดวงตาวีซ่าเช่นเข้ามาท่องเที่ยว นะครับเข้ามาหาญาติเข้ามาอยู่กับผู้สมรสนะครับพวกนี้นะครับมีระยะเวลาที่กฎหมายกําหนดให้อยู่แตกต่างกันออกไปถ้าอยู่กับสามีภรรยาที่เป็นคนไทยก็อาจจะอยู่ได้ปีหนึ่งใช่ไหมครับถ้ามาท่องเที่ยวก็ให้อยู่ได้90วันกฎหมายก็บังคับนะครับในกฎกระทรวงที่เราเห็นเมื่อสักครู่เนี่ยกฎกระทรวงว่าด้วยการให้คนต่างด้าวปฏิบัติตามทรเบียนรัษดร2อง2เนี่ยนะครับ กฎกระทรวงว่าด้วยการให้คนซึ่งไม่มีสัญชาติไทยนะครับไม่ใช่คนต่างด้าวเขาใช้ว่าคนซึ่งไม่มีสัญชาติไทยปฏิบัติตามระเบียบการทะเบียนราษฎรนะครับ2562เนี่ยนะครับก็กําหนดไว้ว่าไอ้คนต่างด้าวประเภทที่มาเที่ยวนะครับประเภทที่มาอยู่ชั่วคราวพักผ่อนหย่อนใจเยี่ยมญาติพวกเนี้ยหรือมอาทำธุรกิจเป็นการพักๆนะกลุ่มนี้นะครับก็สามารถมีชื่อในทะเบียนราษฎรได้นะครับคือทร .13 ถามว่าบุคคลนี้จะมีชื่อในทร1 3ต้องมาอยู่นานเท่าไหร่คําตอบก็คือต้องมาอยู่ตั้งแต่หกเดือนขึ้นไปนะได้ครับถามว่าถ้าอยู่น้อยกว่านี้ทําได้ไหม <Right. S 1> ก็ทําได้นะครับแต่ว่าแต่ว่ากฎหมายไม่บังคับฮัลโหลครับครับผมครับครับพออ,อยู่ไหนครับเนี่ยอ๋อได้ได้ได จะมากี่โมงครับครับอยู่บางโถงได้ครับได้ครับยังครับผมประมาณ5้าโมงครับครับครับผมวันนี้ก็จะเข้ามากันครับโอเคครับโอเคครับก็นะครับแสดงว่านะครับ คนที่อ่ะผูดต่อลืมเลยนะฮะก็สะแสดงว่าเนี่ยนะครับหนึ่งกลุ่มกลุ่มเนี้ยเป็นกลุ่มที่จะต้องทําบัตรประจําตัวคนซึ่งไม่มีสัญชาติไทยมีกลุ่มอะไรบ้างนะครับก็1ต่างด้าวมีใบถิ่นเข้าทร14ิได้เลข8แต่ไม่ได้สัญชาติไทยนะกลุ่มที่2กลุ่มที่ได้รับการผลผันคือพวกอพยพมาอยู่เป็นเวลานานนะครับ กลุ่มที่3คือกลุ่มมาชั่วคราวตามกฎหมายว่าด้วยคนเข้าเมืองนะครับก็คือ,อพวกที่มาเที่ยวมาเยี่ยมญาติมาอยู่กับเมียนะครับอันนี้ก็จะได้เลขเลข6นะฮะแล้วก็มีชื่อในทรรศนนะครับเลข6คือเลขประจําตัวบุคคลหลักแรกคนต่างด้าวที่เข้ามาอยู่ในราชนาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับอันนี้ก็ดูที่มาที่ไปนะครับว่าต้นทางเนี่ยสืบสาวที่มาได้ไหมนะครับ และกลุ่มที่4อ่กลุ่มที่5ก็คือกลุ่มที่ไม่สามารถรับแช้งเกิดหรือเพิ่มชื่อในทะเบียนบ้านได้เนื่องจากไม่สามารถพิสูจน์สถานาการเกิดและสัญชาติของผู้นั้นคือบางทีแม่อยู่ขเขมรอุ้มลูกข้ามมาแม่หายไปเกิดลูกทิ้งไว้อันนี้ก็จะต้องทําทะเบียนประวัตินะครับทาทะเบียนประวัติทร .38 นะครับหรือจะมีการสํารวจเป็นครั้งเป็นคราวไป นะครับบุคคลนี้ก็จะเป็นพวกเลขศูนย์นะครับสกับ5เนี่ยครับถ้าพิสูจน์อะไรไม่ได้เลยก็จะเป็นเลขศูนย์ไว้ก่อนนะครับส่วนคนที่พิสูจน์ได้นะครับถือหนังสือเดินทางก็6คนที่พิสูจน์ได้เพราะว่ามีใบถิ่นก็เอาเลข8ไปนะครับคนที่มีใบถิ่นเนี่ยเข้าทรรสิบสี่ใช่ไหมแต่คนที่ถือพาสปอร์ตเนี่ยหัวหกอยู่ทรรสิบสามเล่มสีเหลืองนะครับ ส่วนบุคคลที่4บุคคลที่5นะครับโดยเฉพาะบุคคลที่5เนี่ยครับประเภทที่5ถ้าพิสูจน์อะไรไม่ได้เลยก็อยู่ในทะเบียนประวัติทะเบียนประวัติไม่ใช่ทะเบียนบ้านเนาะแต่เป็นทะเบียนซึ่งแสดงการพิสูจน์รายการบุคคลนะครับว่าบุคคลนี้หน้าตาเป็นยังไงเข้ามาเมื่อไหร่นะเกิดที่ไหนเป็นใครนะครับไม่ใช่ทะเบียนบ้านทะเบียนประวัตินะเพราะว่าบุคคลเนี้ยไม่สามารถจะมีชื่อในทะเบียนบ้านได้ นะครับน้าทะเบียนก็ต้องทาําทะเบียนประวัติให้นะครับเราเรียกว่าทะเบียนประวัติไม่ใช่ทะเบียนบ้านนะครับบุคคลที่5จะไม่เหมือนชาวบ้านเขาหน่อยคือเป็นบุคคลที่ไม่ค่อยมีอะไรติดไม้ติดมือมานะครับเพราะฉะนั้นคนซึ่งไม่มีสัญชาติไทยทั้ง5กลุ่มนี้นะครับเป็นบุคคลซึ่งจะต้องมีบัตรประจําตัวบุคคลซึ่งไม่มีสัญชาติไทยนะครับรูปแบบของบัตรก็แตกต่างกันออกไปตามแต่ละประเภทบ,บุคคลนะครับ ทะเบียนบ้านสีของทะเบียนบ้านก็แตกต่างกันไปจะเป็นสีเหลืองหรือสีน้ําเงินก็แล้วแต่ส่วนประเภทนี้ไม่มีทะเบียนบ้านใช่ไหมบัตรประจำตัวมีอยู่2ชนิดก็แยกกันเลยเนาะคือกลุ่ม1กลุ่ม2กลุ่ม3กลุ่ม4นะครับ เราเรียกว่าบัตรไปจําตัวคนซึ่งไม่มีสัญชาติไทยที่ไฮไลท์สีเขียวๆเ,เนี่ยนะ